กลัวการเสียชีวิตบอกอะไรเกี่ยวกับเรา คนส่วนมากที่กลัวการเสียชีวิตมักจะกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ว่าชีวิตหลังความตายจะเป็นแบบไหน และบางคนกลัวความทรมานของร่างกายตอนที่กำลังจะเสียชีวิต และบางคนความกลัวนี้เกิดขึ้นจากการยึดติด ยึดติดคนรัก ยึดติดทรัพย์สินเงินทอง ยึดติดชีวิตที่มีอยู่ กลัวการเสียชีวิตบอกสองสิ่งนี้กับเราค่ะ ตัวแรกบอกถึงจำนวนภพชาติที่เราได้เกิด ถ้าเราเกิดมาน้อยภพชาติ หรือจิตวิญญาณเด็กมักจะกลัวการเสียชีวิตค่ะ เพราะยังไม่เข้าถึงธรรมชาติที่แท้จริง ที่ว่าการเสียชีวิตเป็นเพียงการถอดเปลือก ถอดชุด แต่จิตวิญญาณของเรายังมีชีวิตอยู่ และชีวิตหลังความตายเป็นชีวิตที่แท้จริงของเราค่ะ และจิตวิญญาณที่เกิดมาแล้วหลายภพชาติ หรือจิตวิญญาณแก่ หรือจิตวิญญาณที่ใกล้บรรลุธรรม มักจะไม่ค่อยกลัวการเสียชีวิตค่ะ และเวลาที่เขานึกถึงการเสียชีวิต เขาจะพบความสงบในจิต เพราะเขารู้สึกเหมือนเขากำลังจะได้กลับบ้านค่ะ และ 2 บอกถึงวิธีการเสียชีวิตในอดีตชาติของเราค่ะ ถ้าในหลาย ๆ ภพชาติที่ผ่านมาเราเสียชีวิตด้วยความน่ากลัว ด้วยความทรมาน ความกลัวนั้นจะยังฝังอยู่ในคลื่นพลังงานของเรา ทำให้เรากลัวการเสียชีวิตค่ะ แต่ในกรณีนี้สามารถเป็นไปได้ทั้งจิตวิญญาณเด็กและจิตวิญญาณแก่ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กลัวการเสียชีวิต ให้เปลี่ยนพลังงานความกลัวไปโฟกัสกับชีวิตที่คุณอยากใช้ในเวลาที่เหลืออยู่ค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ โดยไม่เบียดเบียนคนอื่น ถ้าคุณอยู่ในคลื่นที่ละเอียด โดยไม่เบียดเบียนคนอื่น ชีวิตหลังความตายก็ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ